ธรรมชาตินะ ที่มันก็สอนให้เราได้ ต้องหยุดใจเราบ้างเหมือนกัน เราจะถีบตัวเราให้มันเป็นดังที่เราคิดแล้วก็ฝืน โลกเขาไม่ไหว มันเหนื่อยเปล่า ก็เอาพอไหวเอาพอที่เรายังมีลมหายใจอยู่ในช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นก็เรื่องของมันแหละ ไอ้ที่เรามีกันเนี่ยนะก็มีเอาแค่เราไว้ใช้ ไม่จะไปมีเผื่อใครเขาหรอกนะ เดี๋ยวเขาก็หากินเองเป็น แล้วก็เอาเผื่อของเราแค่นั้นแหละเผื่อเราได้เราใช้ได้นะ เราเลี้ยงดูเขาก็เพื่อให้เขาได้ไปทำของเขาต่อไป อย่างน้อยก็ส่งเสริมให้เขาไม่ตายและไม่ตกนรกก็พอ เจตนาเรานะ ไอ้ส่วนเขาจะต้องไปดิ้นรนเจออะไรไอ้นี่มันเรื่องเราฝืนไม่ได้ ก็ต้องเขาเจอไปเจอเรื่องไม่ดีก็ต้องให้เขาเจอไป มันก็เป็นทุนของเขาในวันข้างหน้า แต่เราจะให้เขาเกิดมากับเราแล้วเราก็ต้องไปตอนตกนรกเราก็คงรับไม่ไหว ใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยเราก็เอาเขาให้มันมีกุศลติดตัวติดใจเขาไปบ้างเป็นทุนนะ หากเขาไปก่อนเราเราก็ยัง ส่งเสริมเขาไปที่ที่ดีได้ ในเมื่อยามเวลาเขาอยู่กับเราเราก็ไม่ได้คิดประทุษร้ายให้เขาต้องเดือดร้อนเนี่ย มีใจรักจิตเมตตาใช่ไหมล่ะ มันจะเป็นสายใหญ่ให้ถึงกันง่าย เวลาเขาตายไปแล้ว ว่าคนแก่ๆนะโยมนะ <laughs> วันละ เวลาอายุเราเยอะๆมากๆแล้ว มันก็เหมือนอยู่กลับไปอยู่ในสภาพคนเดียวอะ แต่คนมีลูกมีเคยมีลูกเคยมีสามีเคยมีหลานต่างคนเขาก็ไปตามทางของเขาอะ แต่เรายังไม่ตายยิ่งอยู่นานเท่าไหร่เราก็ยังเหลือเราคนเดียวเท่านั้นแหละ ใช่ไหมล่ะ ในเวลาเหลือเราคนเดียวเนี่ยถ้ามันไม่มีที่ผูกใจเราเลยเนี่ย ก็อันตรายอยู่เนอะ แต่คนมีอายุแล้วไม่มีพระนะไม่มีพระเป็นที่ดึงใจเขาก็ลำบากหน่อย อย่างคนถ้าเขาเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยถ้าเขามีโอกาสไป ให้คนที่มีอายุเขาได้รับความรู้สึกดีๆ เวลาเขาจากไปเขาก็หวนคิดถึงอ่ะ พอลูกหลานทำบุญให้เขาก็รับง่าย นะ นี่มีใครตั้งใจทำบุญให้หรือยังนะ ฮะ ทำเองมาไอ้นี่ต้องไปฝากแบงค์ไว้นะ <laughs> ฝากท่านลุงพญายมไว้
บางครั้งก็นึกย้อนไปเราทำอันนี้หรือยังนะ ทำอันนี้หรือยังนะบวชพระเราทำยังกฐินโอ้ยกฐินถวายพระไตรหลายไตรแล้ว บวชพระก็ได้หลายองค์แล้วพระซุงเนี่ยไหนมั่งนะที่เรายังไม่ได้ทำ พอตายแล้วไม่จำเป็นแล้ว ทำให้คนสวดก็ได้ เพราะว่าถ้าว่าไปก็บริจาคร่างให้โรงพยาบาลแล้วตั้งแต่50 กว่านะแต่ทีนี้ก็ยังนึกอยู่ว่ามันจะทันไหมเพราะอยู่คนเดียวด้วย กลัวจะไม่ทันที่ว่าเขาจะเอาไปได้
เอาก็เรื่องเข้าไป
ค่ะ
เราสละแล้วก็แล้วไป
ค่ะ
คนละหน้าที่แล้ว
ค่ะ
<laughs> แล้วเรามีแบงค์ฝากให้ไปแล้ว นี่ท่านหลวงพญายมเป็นเจ้าของแบงค์นั่น ฝากแบงค์นะฝากท่านไว้ ทำอะไรก็ฝากท่านไว้ กันเหนียวไว้ก่อน ท่านลุงฝากด้วยนะหนูให้ 50%
ที่จริงฝากธนาคารต้องได้ดอกไม่ใช่เหรอคะหลวงพ่อ
ฮะ
ธรรมดาฝากธนาคารต้องได้ดอกไม่ใช่
ก็ได้ดอกก็สิคืนต้นด้วยได้ดอกด้วย ได้
และอันนี้ ถ้า ฝากท่านลุง
ก็ได้ทั้งดอกทั้งต้นนั่นแหละ อาจจะต้นงิ้ว <laughs> อย่างเองได้ต้นงิ้ว <laughs> ทั้งแถม ทั้งต้นทั้งดอกเอาไปเลยลูก
ตามมาด้วย
ตอนนั้นไม่ได้ทำ
และโชคดีครูบาอาจารย์ท่านยังวางทางไว้เรา นะ กันไว้ปิดทุกทางกันเสี่ยงไว้หน่อยนะ ทำบุญก็นึกถึงท่านไว้ ทำอะไรก็นึกถึงท่านให้ท่านโมทนาด้วยหนูฝากบุญด้วยนะเจ้าข้าก็ว่าไป นึกถึงท่านไว้นะ เผื่อว่าเราใกล้จะตายท่านลุงอาจจะมาหา เฮ้ยมึงอีก2 วันจะตายว่ะ เห็นไหมล่ะ ก็เป็นความดีไงเพราะว่าเราทำความดีเราระลึกนึกถึงท่านผู้มีความดีใช่ไหม เราก็ให้เป็นนิสัยคือให้เป็นปกติมันท่านเป็นญาติของเราคนหนึ่งนะ ทำบุญแล้วก็นึกถึงท่านทำบุญแล้วเราก็นึกถึงท่านลุงพญายมท่านลุงท่านลุงโมทนาด้วยนะ หนูฝากบุญด้วย เผื่อว่าหนูมา <laughs> เอาก็เผื่อไว้นะ เวลาจะสมมติว่าต้องมาสมมตินะสมมติต้องมาท่านก็เอ้ยเองไปรับลูกหลานข้าหน่อยใช่วะ ท่านคงให้คนมารับดีๆแต่งตัวสวยๆ มีการ์ดเชิญด้วย เวลานี้ท่านผู้ใหญ่เชิญจะ ไปกับเรานะผู้ใหญ่เชิญ แต่ว่าขอบใจนะว่าที่ยังให้บุญค่า เห็นไหมล่ะ เองไม่ต้องพูดมากเลยเดี๋ยวข้าให้เองไปอยู่สวรรค์ก่อนวะ ง่ายไหมล่ะ ก็ง่ายหน่อย ดีกว่าเราล่องลอยจะเป็นมัวให้คนอื่นเขาทำให้บุญให้ยังไงนะ แล้วก็ทำไว้ฝากท่านไว้ ฝากท่านไว้ อายุอานามขนาดเราแล้วนะ ก็ต้องขยันฝากหน่อยนะ ขยันฝากหน่อย จริงๆใครใกล้ชิดท่านลุงเนี่ย คงได้รับสัมผัสความเมตตาของท่าน นะอันนี้มีจิตเมตตาสูง คุยสนุก ถ้าคุยกับท่านคงจะสนุกนะ ท่านเป็นพี่ชายหลวงพ่อดูน้องชายท่านกันแล้วกัน หลวงพ่อคุยสนุกออก สนุกน่ารัก เมตตาท่านสูง ใครหวังใจว่าจะไปเยี่ยมท่านบ้างนะ
ตอนนี้หรือว่า ที่จะไปนิพพานคะ
ฮะ
คือที่เป็นตัวเป็นๆยังอยู่ยังไม่มีที่อยู่นี้หรือว่าตอนใจะตายก็จะไปนิพพาน ต้องสองข้อมือ
แวะไปเยี่ยมท่านก่อนดิ ขอบคุณท่านหน่อย เห็นไหมล่ะ จะไปไหนก็ไปขอบคุณหน่อย ขอบคุณท่านนะเมตตา รับภาระให้กับหลานใช่ไหมล่ะ ยังเป็นสักขีพยานให้ ช่วยเวลาเราเดือดร้อนอะไรท่านก็ยังช่วย เห็นว่าคนที่เรา รักเขาจะมีทุกขเวทนามากๆเนี่ย เรายัง อาศัยความเมตตาของท่านลุงช่วยเลย เห็นไหม ทำบุญถวายท่านท่านก็ช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้นี่แค่เราทำบุญเลี้ยงพระถวายท่านเฉยๆนะ แล้วก็ครั้งก็ไม่ได้บ่อยนักอ่ะ ไอ้นั่นเหมือนกับว่า ทำเพราะว่าเราก็อยากให้ผลของสิ่งที่เราทำมันเกิดอ่ะ คนที่เรารักก็จะได้คลายตัว แต่เราตั้งใจทำบุญให้ท่านบ้างที่เรานึกถึงท่านทุกครั้งที่เราทำบุญบ้างเนี่ย เราถวายบุญท่านนะไอ้อย่างนี้มันฉันว่า ผลของ ที่จะตามมามันน่าจะดีกว่า เราขอร้อง อย่างนั้นเราจะจุดธูปขอร้องท่านนะหนูถวายบุญนะเลี้ยงพระทั้งวัดนะช่วยแม่หนูหน่อยนะช่วยพ่อหนูหน่อยนะ ไอ้อย่างเรายังขอร้องท่านนะ แต่ที่เรายังปกติเราอย่างเนี้ย คือเราให้ท่านด้วยความรักความรักความศรัทธาความเมตตาของท่านนะแล้วก็ถวาย โมทนาลงโมทนานะลงโมทนาของหนูนะก็ว่าไปนะ ยามที่เราจะมีเรื่องมาถึงเราในทางไม่ดี ท่านก็ยัง ก้าวเข้ามาช่วยเราได้ อย่าลืมนะว่าท่านเป็นใหญ่ในเรื่องของความเป็นความตายนะ บัญชีของเรามันอยู่ที่ท่านน่ะ เองจะดีเองจะไม่ดีเองจะเจออะไรเนี่ยนี่มันอยู่ตรงนั้นหมดนะ แต่เรา ว่าเรามีใจท่านบ่อยๆเข้าสนิทสนมกับท่านมากๆเข้านะ ท่านลุงขอดูบัญชีหน่อยนึง ไอ้ตรงนี้เปลี่ยนได้ไหมตรงนี้ นี่แบบนี้หนูไม่ชอบอะเปลี่ยนได้ไหม คือท่านผู้มีจิตเมตตาทนตื้อไม่ไหวหรอก ทนแรงตื้อไม่ไหวนี่เราทำเป็นคนออกจากอะไรเรียกว่าใส่ซื่อหน่อยนะ ทำอะไรก็ถวายทำอะไรก็ถวายทำอะไรก็ให้ท่าน ให้ท่านโมทนาให้ท่านได้ยินดีนะเราก็ทำของเราไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป ถึงเวลาแอบขอดูบัญชีหน่อยนะท่านลงนะ เอาตรงนี้ไม่เอาเจ็บเอาแค่นี้ ขอหน่อยได้ไหมเอาอืดๆนิดๆ <laughs> ตาย คือเรื่องประเภทนี้มันเรื่องเล็กน้อยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับเจตนาที่เราก่อนตายเนี่ย เรามีจิต ไปถึงไหน สะอาดมากน้อยเพียงใดใช่ไหมล่ะ นั้นไอ้การที่จะให้เจ็บมากเจ็บน้อยอย่างนี้เป็นของเล็กน้อยที่ท่านคงให้ได้ ถ้าใจของเรามันมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติเราไปเรื่อยๆนะ ไอ้นี่มันตั้งใจดีว่ะมันทำงานพระศาสนาดีเว้ย มันยังมีใจนึกถึงข้าว่ะทำนองนั้นนะ มันขอแค่นี้นิดหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ต่ออายุให้ก็ได้แต่ตัดอายุเขาไม่ได้หรอก มันผิดธรรมชาติไปหน่อยถ้าต่อได้ อันนั้นส่วนเกินเพราะคนเรามันมีแต่ไปข้างหน้ามันไม่ได้ถอยหลังใช่ไหมล่ะ ต่อได้เอาสักอีก10 ปีไม่เอง นิ่งเอา20 ปีเอา นิ่งเอา30 ปีเลยทีนี้ <laughs> ต่อซะ อยู่ให้เข็ดเลย <laughs> ก็ทำแบบนี้แหละเวลาเราใช้อารมณ์จิตที่มีสภาพเป็นทิพย์ เราก็นึกถึงเอา ไม่ต้องไปเอาภาพนะ เคยบอกกันแล้วใช่ไหมล่ะ ให้เชื่อความรู้สึกทางใจ ใจเรารู้สึกอย่างไรเราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำเพราะทิพย์สุโกยานมันจะมีผลแล้วไม่มีผลมันอยู่ที่ว่าวิจิกิจฉามีไหม ถ้าไม่มีวิจิกิจฉาสักอย่างเดียวนะ อาศัยฐานของความสะอาดของใจเราตรงตามตำรานะ อย่างเงี้ยเราใช้แค่ความรู้สึกก็พอแล้ว ง่าย คุยได้ทั้งวันแหละ นั่งหัวเราะคนเดียวกิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไร เดี๋ยวก็บ่นพึมพำพึมพำพูดคนเดียวหัวเราะคนเดียว
ลูกก็กลับไปเป็นสมาชิก
ลูกก็บอกแม่หนูไปแล้ว แม่มีเพื่อนแล้วหนูไปแล้ว ง่ายทิฏฐุยานไม่ใช่ของยาก ที่ยากสงสัย ยากแค่นั้นแหละ ถ้าเราไม่มีเรื่องสงสัยแล้วง่ายเลยทิฏฐุยาน ความรู้สึกทางใจเรานะ มันไม่ต้องไปหาไกลเราเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามัวจะให้ภาพมันมาเนี่ย เราก็ยากแล้วเรื่องนี้ยากไปหน่อยเพราะสมาธิเราคงไม่ถึงขั้นพอดีแบบนั้นได้บ่อยๆหรอก ตามตำราท่านว่าต้องอุปจารสมาธิใช่ไหมล่ะ ภาพมันถึงจะปรากฏให้เราได้เห็น สูงไปปานนั้นมันก็ไม่เห็นต่ำไปก็ไม่เห็น ซึ่งมันหาจังหวะยากถ้าไม่ฝึกนะ แต่ถ้าไม่อาศัยภาพเลยอ่ะเอาแค่ความรู้สึกทางใจอ่ะ เมื่อไหร่มันก็ได้ แค่จิตของเรามันไม่มีนิวรณ์กวนใจเรามีความอะไรอิ่มเอิบใจในพระรัตนตรัยเขานะ ไม่ยากเลยทิพจักขุญาณ ง่าย แต่อย่าโม้อย่างเดียวอะ รู้แล้วเก็บไว้ แต่บางคนนิสัยมันเก็บไม่ได้ ถ้าไม่ปากโป้งกับปากสว่างก็ว่างั้น <laughs> เก็บไม่ได้ ไม่ได้ แต่ฉันยังทิพย์จูยานของฉันมันยังคิดทื่ออยู่เยอะ ไม่เคยรู้อะไรเขา อย่าเอาฉันไปเปรียบกับเธอเลย ฉันยังห่างฉันมาเยอะ เธอไปไหนไปไหนมานานแล้วไปไหนแล้วไม่กลับมาสักที <laughs> จะไปไหนแล้วไม่กลับสักที